ตอนที่ สามพันยี่สิบเจ็ด วรยุทธ์ต่ำที่สุด เกรงเธอดึงนักพรตเฉินออกไปและตั้งรับการโจมตีด้วยกระบี่คมพยับในมือกระบี่สองเล่มประทับกันส่งเสียง เล็กแหลมแทงแก้วหูประกายไฟส่องสว่างวาบบนคมกระบี่ผู้ฝึกวิชามารที่สวมหน้ากากผีสีเขียวเห็นกระบี่คมพยับในมือเฟิ่งจิวในตาเย็นชาพลันหดทันใดภูตหมอเฟิ่งจิวหรือเฟิ่งจิวรีตาก่อนจะผลักพวกนักพรตเฉินออกไปอีกทางส่วนตนเองก็ดันกระบี่ไปข้างหน้าขณะพลิกหมุนคมกระบี่กลิ่นไออันทรงพลังและแรงกดดันอันแข็งแกร่งแผ่ปกคลุมลงมาทำให้ผู้ฝึกวิชามารคนนั้นถอยหลังกรูดไปอย่างแตกตื่นชิงประกายสีเขียวเส้นหนึ่งพาดผ่านพลังกระบี่ฟันไปยังร่างของผู้ฝึกวิชามารระดับผู้อาวุโสเซียนคนนั้น เขาหลบไม่ทันเสียงโอดครวญดังขึ้นถูกพลังสายนั้นฟันแขนไปเต็มๆกระแสพลังอันรุนแรงสายนั้นสร้างแผลที่ลึกลงไปถึงกระดูก แขนข้างนั้นของเขาเกือบขาดจากไหล่สู้กับผู้ฝึกวิชามารระดับผู้อาวุโสเซียนด้วยวรยุทธ์ระดับเซียนสวรรค์ขั้นสูงสุดแทบไม่ต่างอะไรจากผู้ใหญ่สู้กับเด็กเฟิงจิวเป็นฝ่ายได้เปรียบโดยสมบูรณ์เธอพลิกกระบี่คมพยับในมือพลังกระบี่ฟาดฟันออกไปสังหารผู้ฝึกวิชามารสองคนที่พุ่งเข้ามาจากอีกด้านขณะเดียวกันก็สาวเท้าไปข้างหน้าอย่างช่ำช้าจ้องผู้ฝึกวิชามารที่สวมหน้ากากสีเขียวคนนั้นเจ้ารู้จักข้าข้าไม่รู้เลยว่าที่นี่ชื่อเสียงของข้าจะโด่งดังถึงเพียงนี้นักพรตที่อยู่อีกด้านหนึ่งตะลึงตาค้างไปแล้วเขารู้ว่าเฟิงเจียวมีวรยุทธ์ที่ไม่ได้อ่อนเลยแต่นึกไม่ถึงว่าจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เขาหมุนควงกระบี่ในมือได้อย่างคล่องแคล่วงดงามน่าประทับใจวิชากระบี่นั่นไม่ได้ด้อยไปกว่าวิชากระบี่เริงลมเลยหนำซ้ำผู้ฝึกวิชามารคนนั้นมีวรยุทธ์ระดับผู้อาวุโสเซียนชนะนึกไม่ถึงอยู่ต่อหน้าเขายังต้องร่นถอยไม่มีกำลังแม้แต่จะต่อต้านด้วยซ้ำหรือว่าหรือว่าพลังของเขาไม่ได้อยู่แค่ระดับผู้อาวุโสเซียนแล้วอีกอย่างผู้ฝึกวิชามารคนนั้นรู้จักเขาหรือภูตหมอเฟิงจิวหรือเหตุใดต้องเป็นภูตหมอเฟิงจิวเขาไม่ใช่ศิษย์ของสำนักเซียนดาราคามหรอกหรือ ตอนนี้ไม่มีเวลาให้เขาคิดมากผู้ฝึกวิชามารคนอื่นกำลังหันมาโจมตีเขาแล้วเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้ฝึกวิชามารระดับผู้อาวุโสเซียนสองคนนั้น แต่กับพวกที่มีวรยุทธ์ด้อยกว่าพวกนี้เขารับมือได้อย่างสบายๆด้วยประการฉะนี้เขาจึงรีบสะสางความคิดแล้วจดจ่อกับการต่อสู้ตรงหน้าเพียงแต่ครั้นเขาสู้จนขยับมาอยู่ข้างวันเยี่ยนสิบสามเขาก็อดหันไปมองวันเยี่ยนสิบสามไม่ได้วันเยี่ยนสิบสามสามารถสู้กับผู้ฝึกวิชามารระดับผู้อาวุโสเซียนได้เชียวหรือที่แท้ในสามคนนี้มีแค่เขาที่วรยุทธ์ต่ำที่สุดสินะครั้นนึกได้ว่าเขาเป็นคนที่วรยุทธ์ต่ำที่สุดแต่กลับเดินนำหน้าตลอดการเดินทางซ้ำยังบอกว่าจะปกป้องพวกเขาให้พวกเขาเดินตามหลัง เขาอีกเวลานี้เขารู้สึกอึดอัดใจขึ้นมาทันทีทางนั้นเฟิงจิวตวัดปลายกระบี่ตัดเส้นเอ็นที่ข้อมือและเท้าของผู้ฝึกวิชามารคนนั้น จากนั้นก็ใช้กลิ่นอายพลังวิญญาณสกัดจุดลมปราณเขาเอาไว้และลากเขากลับมาในอีกด้านหนึ่งวันเยี่ยนสิบสามสังหารผู้ฝึกวิชามารระดับผู้อาวุโสเซียนอีกคนในดาบเดียวขณะเดียวกันก็สังหารผู้ฝึกวิชามารที่เหลือทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่คนเดียวเฟิงจิวชำเลืองมองศพที่เกลื่อนเต็มพื้นก่อนหันไปมองเขาท่านลืมไปแล้วหรือว่าพวกเรามาตามหาคนเจ้าเหลือคน เป็นไว้คนหนึ่งแล้วไม่ใช่หรือเริ่มลงมือจากเขาก็พอแล้วนี่วันเยี่ยนสิบสามตอบ ก่อนหันกลับไปมองผู้ฝึกวิชามารที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ผู้ฝึกวิชามารคนนั้นถูกสกัดลมปราณแม้จะอยากฆ่าตัวตายก็ทำไม่ได้ กรามล่างก็ถูกตัดทำให้น้ำลายผสมเลือดไหลจากมุมปาก เมื่อเห็นความโหดเหี้ยมของทั้งสอง นักพรตเฉินหนังตากระตุก สองคนนี้ลงมือใช้กระบวนท่าสังหารเลย แม้แต่ เจ้าคนที่รอดชีวิต ก็ถูกตัดขาตัดกราม แม้จะบอกว่าศัตรูล้วนเป็นพรรคมารแต่วิธีการนี้ก็ยังทำให้เขาขนลุกขนพองอยู่ดี ตอนที่ สามพันยี่สิบแปด ข่าวคราวเฟิ่งจิ่วชำเลืองมองผู้ฝึกวิชามารแวบหนึ่งไม่ได้ถามอะไรจากเขา แต่เดินไปทางผู้หญิงที่ถูกขังไว้ก่อนจากนั้น ปล่อยพวกนางออกมาผู้หญิงพวกนั้นแต่ละคน เอาแต่กอดกันกลมไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขา พวกเจ้าไม่ต้องกลัวพวกเราไม่ใช่คนเลววันเยี่ยนสิบสามบอกเพียงแต่พอพูดประโยคนี้ออกไปกลับไม่ได้ทำให้ผู้หญิงพวกนั้น ลดการระวังตัวลงเลยตรงกันข้ามพวกนางกลับร้องไห้เสียงดังขึ้นมาก ร้องไห้ทำไมเราผู้หญิงที่ปัญหานี่เยอะจริงๆ เขาพูดอย่างไม่สบอารมณ์เห็นเฟิ่งจิ่วจ้องมาที่เขาจึงพึมพำเบาๆว่าข้าไม่ได้ว่าเจ้าเสียหน่อยเฟิ่งจิ่วมองเขาแวบหนึ่งจากนั้น ก็เดินเข้าไปพูดกับผู้หญิงเหล่านั้นว่า พวกเราเป็นคนจากสำนักเซียนมาทำภารกิจที่นี่ พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราจะส่งพวกเจ้ากลับบ้าน แต่ก่อนหน้านั้นพวกเจ้าต้องตอบคำถามพวกเราก่อนได้ฟังอย่างนั้นหนึ่งในนั้น นางก็ถามขึ้นอย่างกล้าๆกลัวๆคำถามอะไร พวกเจ้าเคยเห็นผู้หญิงหน้าตางดงามใส่ชุดสีแดงหรือไม่ เธอถามเคย เคยเห็นข้าเห็นตั้งแต่แรกที่ถูกจับตัวมาผู้หญิงชุดแดงคนนั้นสวยมาก แต่ถูกผู้ฝึกวิชามารพวกนั้นรุมโจมตี ยังมีผู้ฝึกวิชามารคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย นางบาดเจ็บและหนีไปผู้ฝึกวิชามารพวกนั้นไล่ตามไปจากนั้น พวกข้าก็ไม่รู้ว่านางอยู่หรือตาย ตั้งแต่วันนั้นพวกข้าก็ไม่เห็นนางอีกเลยเฟิงจิวกับวันเยี่ยนสิบสามมองหน้ากันแวบหนึ่งก่อนจะถามรายละเอียดต่อ สุดท้ายทั้งสองก็เดินไปหยุดยืนตรงหน้าผู้ฝึกวิชามารคนนั้น วันเยี่ยนสิบสามกำหมัดพูดกับเฟิงจิวว่าข้าต่อยเขาให้ฟันร่วงก่อน แล้วกันจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเขา จะกัดลิ้นตัวเองตายดีเฟิงจิวพยักหัวอย่างเห็นด้วยวันเยี่ยนสิบสามจึงเดินกำหมัดเข้าไปต่อยปากผู้ฝึกวิชามารคนนั้นเต็มแรง เสียงกรีดร้องดังขึ้น ฟันของผู้ฝึกวิชามารร่วงหมดปาก เลือดไหลกลบปากสภาพน่าสังเวชจนไม่อาจทนมอง นักพรต เฉินส่ายหัวคิดในใจว่าโหดร้ายเกินไปแล้ว สองคนนี้โหดร้ายเกินไปแล้ว วันเยี่ยมสิบสามจับคางของผู้ฝึกวิชามารก่อนถามว่าบอกมาผู้หญิงชุดแดงคนนั้นอยู่ที่ไหน ผู้ฝึกวิชามารคนนั้นกากเลือดที่อมไว้เต็มปาก รู้สึกได้ถึงช่องปากที่โล่งเปล่า ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนได้กลิ่นอายพลังวิญญาณก็ถูกสกัด แม้แต่ฟันก็ร่วงหมดปากเรียกได้ว่าสภาพตอนนี้เป็นตายเท่ากันอดทนจ้องพวกเขาทั้งสองคนด้วยสายตาอาฆาต ปิดปากแน่นไม่ยอมพูดอะไรสักคำไม่พูดเชื่อหรือไม่ข้ามีวิธีทำให้เจ้าเปิดปากสารภาพ วันเย็นสิบสามเค้นเสียงเดินเข้ามาคว้าร่างของเขาขึ้น ยื่นมือแทงเข้าไปกระดูกสันหลังของเขาจากนั้นก็ขยับฝ่ามือไปมาชั่วขณะนั้นเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสดังลั่นป่าอาก จะพูดหรือไม่พูด วันเยี่ยนสิบสามยืนอยู่ข้างๆ ดูผู้ฝึกวิชามารคนนั้นกรีดร้องและขดตัวเป็นวงกลม เฟิงจิวยืนมองอยู่ด้านหนึ่งนึกไม่ถึงว่าพอถึงเวลาสอบปากคำวิธีการของเขาก็โหดเหี้ยมไม่น้อย การบีบเส้นเอ็นในร่างกายของคนและเคลื่อนย้ายตำแหน่ง พวกเขามาอย่างนี้สามารถสร้างความเจ็บปวดที่ลึกไปถึงกระดูก เรียกว่าเจ็บจนร้องขอความตายได้เลยทีเดียว คนทั่วไปไม่อาจรับไหว เดาว่าผู้ฝึกวิชามารคนนี้คงทนได้ไม่นานจึงยอมเปิดปากแล้ว ข้าข้าพูดแล้ว ข้าพูดแล้ว ผู้ฝึกวิชามารพูดด้วยเสียงสั่นๆ ขอแค่เจ้าให้ข้าตายสบายเท่านั้นว่ามาวันเยี่ยนสิบสามยืนกอดอก จ้องอยู่ตรงหน้าผู้ฝึกวิชามารรอฟังคำพูด ผู้หญิงชุดแดงคนนั้นถูกค่ายกลค่ายกลป้องกันของสำนักมารเราทำร้ายพวกข้าไล่ตามนางไปถึงป่าลึกระหว่างสู้กันนาง